เคจริงๆนะต้องคุณต้องฝึกมาแบบ
ต้องมีมาตรฐานจริง
ตามหลักสูตรจริงๆไม่ได้หมายความว่าไปเพื่อบริการทางเพศไม่ใช่นะ
ๆอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายประเทศต้องการหมอนวดแบบนี้
แผนไทย
แต่เราต้องตรวจสอบให้ดีว่าที่จะส่งไปเนี่ยโอเคไหมเขาได้รับอนุญาตถูกต้องไหมในการเปิดสถานที่นวดแบบแผนไทยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นแฝงเพื่อขายบริการนั้นต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
อืมอืม อืม ครับอ่าแล้วก็มาดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวอย่างที่บอกนะครับว่าล่าสุดก็มีข่าวบอกว่า รัฐบาลไทยอาจจะทำ เอ็ม โอ ยู กับ <laughs> พม่านำเข้าแรงงานระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยมาสองแสนคน
ครับ
ทำไมต้องเอามามากขนาดนั้นฮะแล้วบ้านเราขาดแคลนขนาดนั้นเลยครับ
คือ เออเราต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ทำงานระดับล่างเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยถ้าจบป สี่ ป เจ็ด เดิมนะปเดี๋ยวนี้ไม่มีป
ครับ
เจ็ด แล้วนะ
ครับ
ป สี่ ป เจ็ด เดิมเริ่มมันได้แม้แต่ม สาม เนี่ยมสาม
ครับ
เดิมปัจจุบันนี้ก็สี่สิบห้า ห้าสิบแล้วนะ
ฮะ
ไม่ไหวแล้วยืนโรงงานไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีเหลืออยู่บ้างแต่ไม่มากเพราะฉะนั้นที่รัฐบาลเรา โดยมติครม.เนี่ยที่ให้แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติมาทำได้เนี่ยได้มีการสำรวจแล้วว่ามันเป็นการขาดแคลนจริงๆนะครับเราก็ยอมให้มาทำทีนี้โดยในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม
รัฐบาลไทยเราก็ส่งเสริมให้ลูกหลานเราเนี่ยไม่ต้องเรียนต่ำแล้วนะมีทั้งเงินกู้นะ
ฮะ
กสยชอะไรเนี่ยให้เงินกู้ไปแล้วก็เดี๋ยว ทำงานแล้วค่อยมาคืนเดี๋ยวนี้ส่งถึงปริญญาตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็เรียนไปถึงปวชปวสขั้นต่ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเอาเขามาทำงานระดับล่างเนี่ยซึ่ง
เขาคงไม่ทำอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยแหมผมก็มองว่าถ้าในระหว่างว่างงานเนาะ
ฮะ
แต่ค่าแรงมันต้องให้เขาพอสมควรนะ
ครับ
มันถึงจะทำได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพอจบปวชปวสแล้วก็ไม่อยากทำงานเป็นคนงานแล้ว
อืม
มันก็เริ่มขาดแคลนขึ้น
ครับ
จริงๆขนาดนี้ถ้าเรามองให้ลึกลงไปเนี่ย การทำงานในโรงงานเนี่ยจะถามว่า ให้เฉพาะทำกรรมกรอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมก็ยากเหมือนกันนะบางทีมันดูเหมือนกึ่งกึ่งนะ
อืม ครับ
กึ่งกึ่งว่าเอ๊ะจะเป็นช่างฝีมือหรือเปล่าแต่อันนี้เราต้องยอมรับว่าถ้าขาดแคลนจริงเราต้องยอมให้ท
อ่า อ๋อ
ำถ้ามันขาดแคลนจริงเนี่ยเราต้องยอมให้แรงงานต่างด้าวทำได้แต่แต่เราต้องสำรวจจริงๆนะครับว่าอันนี้ขาดแคลนจริงๆสำรวจแล้วไม่มีคนทำเลยเนี่ยโอเคอันนี้
ครับ
เห็นสมควรเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ต้องแข่งขันการส่งออก
ฮะ
เราก็ต้องยอมให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำได้
ตอนตอนนี้เราส่วนมากจะเป็นอะไรฮะกรรมกร
ตอนนี้ให้กรรมกรอย่างเดียวฮะกรรมกรในกิจการทุกประเภทฮะ
ประมง
หมายความว่ากิจการอะไรก็ได้ที่เป็นงานกรรมกรเพราะว่าอย่างอย่างออฟฟิศนี้เราต้องมีคนกวาดถูใช่ไหมอันนี้ก็ถือเป็นงานกรรมกรเราอนุญาตให้ทำได้
ฮะ ฮะ อื
ในบริษัทใหญ่โตก็ต้องมีพนักงานสวนพนักงานทำความสะอาดโอเคอันนี้เราให้
ม ครับ ฮะ
แล้วโดยเฉพาะในโรงงานผลิตใหญ่ๆซึ่งต้องยกแบกหามทั้งหลายเนี่ยต้องใช้แรงงานกรรมกรทั้งนั้นเนี่ยเราก็ให้
ครับ ฮะเวลาเราส่งงานเป็นรายงานไปต่างด้าวเนี่ยเขาก็ตรวจสอบคุณสมบัติเราโอ้โหละเอียดยิบเลย
ใช่
เราจะเอาเข้ามาเนี่ยเราตรวจสอบอะไรบ้างฮะ
ก็เราหลักสากลนะฮะ
ครับ
อันดับแรกเลยรัฐบาลต้นทางต้องมีหนังสือเดินทางมาให้นี่แน่นอนเพื่อรับรองสถานะบุคคลว่าเขาเป็นคนของประเทศสมมติพม่าจริงอย่างนี้หรือลาวจริงหรือกัมพูชาจริง
ครับ อ่า
อันนี้เป็นอันดับแรกที่ต้องตรวจสอบอันดับที่สองคือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
อะไรที่เป็นโรคต้องห้ามที่เป็นโรคที่เราไม่ประสงค์จะให้คนต่างด้าวก็ต้องกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นโรคนี้เราไม่ให้เข้า
ครับ
นะครับอันดับสามก็คือเรื่องการพัฒนาตัวคนที่จะเข้ามาเรื่องฝีมือ
อืม
นะครับต้องมีระดับไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นหลักใหญ่ๆสามอย่างว่าคนที่จะเข้ามาในหนึ่งควรจะเป็นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
สามเป็นคนที่ทางการเขารับรองคือไม่ใช่คุณหนีเข้ามา
ครับ ครับ
สามในเบื้องต้นคุณต้องมีทักษะเบื้องต้นในการทำงานอย่างถ้าเป็นกรรมกรต้องแข็งแรงต้อง
อืม
ไม่ใช่ว่ากระดองกองแล้วก็จะมายกนะหรือว่าถ้าคุณจะไปทำงานในเรือประมงเนี่ยคุณว่ายน้ำเป็นไหมคุณอะไร
ครับ
มันต้องมีกำหนดคุณสมบัติคนที่จะมาไว้ในเบื้องต้นเพื่อให้เหมาะสมกับงานที่จะมาทำ
เราเราเคยมีการกำหนดไหมครับว่าถ้าแรงงานต่างด้าวเนี่ย ถ้ามาทำงาน เขาจะขึ้นไปสูงสุดได้ขนาดไหน ไปถึงรองหัวหน้าหัวหน้าอะไรไหมหรือยังไงเราเคยกำหนดไหม
อ๋อตอนนี้เราให้กรรมกรอย่างเดียวไม่มีตำแหน่งขึ้นไปมากกว่ากรรมกรอย่างเดียวยกเว้นว่าที่เป็นช่างเทคนิคนะอันนี้ก็คนต่างด้าวเรามีสองสองประเภทนะเดี๋ยวก็อธิบายเข้าใจคือประเภทที่มีความรู้เนี่ยเยอะแยะ
ให้แค่กรรมกรอย่างเดียวเลย ครับ อืม
ถ้าเป็นตำแหน่งที่ไม่เป็นอาชีพห้ามเนี่ยเราอนุญาตให้ทำได้แต่มีเงื่อนไข
ครับ
คำว่ามีเงื่อนไขเมื่อว่าในการอนุญาตให้คุณมาอย่างคุณกิติพัฒน์เป็นต่างด้าวจะเข้ามาเป็นเนี่ยทำด้านเทคนิคทีวีเนี่ยนะ
อืม ฮะ
ต้องมีเงื่อนไขว่าในระหว่างที่คุณมาทำปีนี้คุณต้องถ่ายทอดเทคนิคให้คนไทยนะแล้วต้องรายงานว่ารู้หรือเปล่าด้วย
อ๋อ ซึ่งก็หมายถึงว่าคนที่จะมาทำงานระดับนี้ก็ต้อง
ต้องมีเงื่อนไข
ส่วนมากก็เป็นประเทศที่มีความ
มีมี เจริญแล้วแล้วก็มีเทคนิคในการทำงานที่เทคโนโลยีที่สูง
อย่างพวกญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมฮะไต้หวันบางส่วน
อ่าอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมีเงื่อนไขครับแต่ระดับล่างเราจะไม่มีเงื่อนไขอย่างนี้เพียงแต่ว่าเขาต้องหนึ่งเข้าเมืองถูกต้องสองไม่เป็นโรคที่ต้องห้ามสามมีความพร้อมในอาชีพที่เขาจะทำเนี่ยว่าความเหมาะสมเนี่ย
อ๋อ ครับ ฮะ สิทธิ์ของเขาก็ได้ตามมาตรฐานสากล
ใช่ฮะเพราะว่าคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนี่เราถือว่าอยู่ภายใต้กฎหมายไทยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎหมายประกันสังคมกฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาอยู่เหมือนกันหมดฮะ
อืม ครับ ปัญหาที่เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่กรมการจัดหางานเจอบ่อยที่สุดคือปัญหาเกี่ยวกับอะไรฮะ
คือคนต่างด้าวที่เข้ามาแล้วหนีหนีนายจ้าง
มาถูกตกมาถูกกฎหมายนี่นะฮะ
ทั้งถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมายที่อยู่แต่ตอนนี้เราพยายามขึ้นทะเบียนให้มันถูกหมดนะแล้วก็พิสูจน์สัญชาติพออยู่ในระบบแล้วเนี่ยปัญหาที่เป็นมากสุดคือหนีนายจ้างขนาดนี้
ครับ มีทำไมฮะ
ก็หมายถึงว่าอยู่คุณกิติพัฒน์ใช่ไหม
ครับ
แล้วเอ้ดีเนี่ยผมก็ไปแอบว่าเฮ้ยเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ คุณกิติพัฒน์เอ้ยบอกจ้างสี่พันผมให้สี่พันห้าก็แล้วกันมาอยู่กับผม
อ่า อืมการแรง
<laughs> นึกออกไหมคือคล้ายๆว่าคุณไปเรียกอะไรมาหมดแล้วผมชุบมือเปิดอะ
อ่า อ่าแล้วแล้วคือหนีลักษณะนี้ถือว่าถูกกฎหมายไหมครับ
เออจริงๆแล้วการที่จะเปลี่ยนนายจ้างต้องขออนุญาตกับทางนายทะเบียนเขามีกฎหมายอยู่นะครับคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะต้องทำงานในอาชีพที่กำหนดแล้วก็ตามสถานที่ที่อนุญาต
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือสถานที่ทำงานหรือหน้าที่ใหม่
อืม
นะจะต้องแจ้งให้นายทะเบียนทราบก่อนแล้วต้องอนุญาตแล้วถึงจะทำได้
ครับ แล้วนายจ้างเก่ามีสิทธิ์ไม่อนุญาตไหมครับหรือยังไง
อ๋อในในจ้างเก่าไม่มีสิทธิ์แต่เราจะถามก่อนนะครับว่าที่คุณอยู่กับนายจ้างเก่าไม่ได้เพราะอะไร ใช่ไหมมันต้องมีเหตุมีผลอันนี้เป็นเรื่องมนุษยธรรมนะบางทีอยู่กับนายจ้างเก่าเนี่ยลักษณะงานอาจจะเขาอาจจะยืนไม่ได้นาน
อืม อืม ครับ
เขาอาจจะแพ้สารเคมีในโรงงานเขาก็ต้องขอเปลี่ยนอันนี้ถ้าเราไปดูแล้วเออมันจริงก็ต้องให้เขาเปลี่ยนแต่ถ้าบอกว่าไม่ไม่มีอะไรนายจ้างไม่รอเนี่ยมันคงไม่ใช่เหตุผลนะว่า
อ่า
<laughs> มาขอย้ายนายจ้าง
เอ๊ะจริงๆเราทำงานกับแรงงานระหว่างแรงงานไทยกับแรงงานต่างด้าวที่กรมการจัดหางานทำมาเนี่ยทำงานกับแรงงานไทยกับแรงงานต่างด้าวมากยากกว่ากันนะผอ
นะ ต่างด้าวยากกว่าฮะเพราะหนึ่งคนต่างด้าวระดับล่างที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยรู้ภาษา
เอาสื่อสารยาก
สื่อสารยากแล้วก็เขาไม่เข้าใจเพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยก็แตกต่างกันในเบื้องต้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สองความเจริญที่เราไปไกลกับเขาค่อนข้างจะมากเนี่ย
อืม
มันทำให้แบบว่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้บ้านเขาไม่เห็นทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเขาเขาก็ติดพฤติกรรมบ้านเขา
ใช่ใช่ฮะคนเรามันก็
ก็ต้องอธิบายพอสมควร
ใช่ทีนี้เวลาการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือทำความเข้าใจมันใช้เวลาพอสมควร
ครับข้อมูลสถิติล่าสุดบอกว่าคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยตกงานเยอะ
ครับ
เยอะกว่าคนที่จบปวชปวส
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือคืออย่างนี้ฮะจริงๆแล้วถ้าเราดูการจ้างงานฐานล่างก็จะใหญ่นะ
ครับ
ฐานยฐานล่างคือคนงานทั่วไปแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นพีระมิดอ่ะเหมือนกันทุกที่อ่ะ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ไล่ตั้งแต่ประถมมัธยมปวชปวสปริญญาตรีจบแล้วก็ปริญญาโทอะไรก็ว่ามันก็จะแหลมอย่างนี้แต่ขณะนี้เราผลิตการศึกษาแต่ละปีผู้จบการศึกษา
ครับ
ระดับปริญญาตรีนี่เข้าสู่ตลาดแรงงานปีนึงมันเป็นแสนนะประมาณเจ็ดแปดแสนคนนะจากที่สถาบันอุดมศึกษาแต่
อืม มากกว่าปวชปวสฮะ
คือมากกว่าคืออย่างนี้เดี๋ยวนี้เรา เรียนต่อนึกออกไหม
ฮะ
หมายถึงว่าจบปวชปวสก็ไปเรียนปริญญาตรีได้
อ่า
นะแล้วก็บางบางมหาลัยเนี่ยจบมแปดเรื่องมหกถ้าทำงานมาห้าปีแล้วก็ให้เรียนปริญญาตรีได้อีก
อืม
นะไอ้การศึกษาเราเปิดกว้างมากครับตอนนี้
อื
แล้วจาก
ม
สมัยก่อนคุณอาจจะเรียนจบแค่มสามมสี่แต่ในระหว่างคุณทำงานคุณก็เรียนกศนเรียนอะไรไปแล้วคุณก็ไปจบปริญญาตรีอีก
อืม มันมันเป็นเพราะว่าคนจบในวุฒิที่สูงเกินกว่าที่
ทีนี้
เอ่อนายจ้างต้องการไหมครับ
ส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งหมายถึงว่าระดับปริญญาตรีสมมุติว่าเราเอาทุกสถานประกอบการมารวมมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องการปริญญาตรีแค่หนึ่งพันคนนะแต่ทุกวันนี้เราผลิตมาสองสามพันคน
ครับ อืม
เพราะว่าการการศึกษาเราคงจำกัดไม่ได้
ครับ
ห้ามคนเรียนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็รัฐบาลส่งเสริมมากอย่างที่ผมเรียนให้ฟังแต่ตอนต้นเดี๋ยวนี้ให้ทุนเรียนถึงปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็เป็น อะไรจะเรียกอะไรนิยมดี
ค่านิยม
<laughs> นิยม
ต้องจบปริญญาตรีต้องได้รับปริญญา
แม่ พ่อแม่นี่มันชื่นใจเหลือเกิน
ต้องถ่ายรูปติดฝนังบ้าน
ถูกต้องฮะเอาลูกไปตั้งไว้ที่บ้านทุกตั้งหนึ่งบานเนี่ยโอ้มีความภูมิใจว่าลูกเราจบปริญญาตรีนะ
แต่จบแล้วก็ตกงาน
ก็อันนี้ต้องค่อยๆแก้ผมว่าค่อยๆแก้จริงๆแล้วผมว่าถ้าเราไม่เลือกงานนะครับ
เออ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าจบปริญญาตรีแล้วต้องทำงานแบบนี้
อืม
ผมว่าไม่มีใครตกงานแล้วอีกทางนึงคือการประกอบอาชีพส่วนตัว ใช้คำว่าอาชีพอิสระเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จริงๆในปัจจุบันนี้อาชีพอิสระที่ยังขาดที่เรามองไม่เห็นอีกเยอะแต่ถ้าเราลงมาอยู่ในโลกของตลาดแรงงานเราจะรู้ว่าโอ้โห ยังมีอาชีพนี้ตั้งหลายอย่างที่น่าทำ นะเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ข้อมูลซึ่งตอนนี้กองกอง
อืม
กองส่งเสริมการมีการทำของกรมการจ้างงานเนี่ยเขามีอาชีพอิสระ แล้วก็
อืม
ขณะนี้ก็พยายามจะบุกให้ไปลงถึงระดับอำเภอ
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างให้คุณกิติพัฒน์ฟังง่ายๆว่าร้านปั๊มกุญแจในอำเภอมีไหม
อืมน้อยมากนะครับ
นะแทบไม่มีนะมีบางอำเภอใหญ่ๆเท่านั้นเองน่าน่าทำไหม
ฮะ ใช่ฮะ บางทีต้องไปทำในตัวจังหวัด
อ่าเวลาจะทำต้องขึ้นไปนะ
ใช่ไหม อ่า
แมคโครบ้างอะไรบิ๊กซีบ้าง
อ่า
นะโลตัสบ้างนะถึงจะมีนะ
อ่า
แล้วจำเป็นไหมกุญแจเนี่ยโอ้โหบ้านไหนไม่มีกุญแจ
จำเป็น อ่า
บ้านไหนไม่มีมอเตอร์ไซค์
อ่า
นะบ้านไหนไม่มีตู้ไม่มีเตียง
อื
นั่นนี่อาชีพอย่างเงี้ยบางทีมองเห็นอยู่แต่บางทีเอ๊ะจะเข้าไปสู่อาชีพยังไงแล้วใครว่าค่าจ้างน้อยไม่น้อยนะพวกนี้รายได้ดีนะ
ม อืม ตัวเรายี่สิบห้าบาทก็สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ
โอ้ย กำไรไม่รู้เท่าไหร่เลย
วันหนึ่งมันหลายสิบดอล
แล้วคนทุกบ้านนะมันต้องมีกุญแจมีอะไรทั้งนั้นผมมองอาชีพง่ายๆนะ
ครับ
สองเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเห็นแล้วอาชีพที่รับซ่อมเสื้อผ้า ที่เป็นจากข้างทางอ่ะ
ตอนนี้ ผมว่าเยอะนะหมายถึงว่าค่าตอบแทนเยอะนะฮะ
โอ้ยวันนึงได้เป็นพันครับผมไม่เคยไปคุยเขาเนี่ยแต่มันเหนื่อย
อ๋อ
คนทำออกเหนื่อยแล้วก็ลูกค้ามายืนรอเลยทวงเลย
เหนื่อยเพราะว่าต้องรีบทำ
เหนื่อยไม่คนมาเร่งเนี่ย
<laughs> อ่า
มายืนรอมายืนรอมันก็เกิดกุนหงิดเนี่ยคนทำพวกนี้ต้องปล่อยเขาเป็นอิสระ
ครับเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนอกรอบผอบอกว่า
เป็นศิลปะ
เราน่าจะผลักดันให้ส่งเสริมคนที่จบปวชปวสเนี่ยเป็นแรงงานที่เราต้องส่งออกไปข้างนอก
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งคือมีทักษะมีความสามารถมันจะอัพค่าค่าแรงได้เยอะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะเป็นการสร้างชื่อเสียงแรงงานของเราในต่างประเทศด้วย
คือก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับอยากจะส่งเสริมให้ไปทำงานอย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ
นะครับ
อืม